วันนี้เป็นวันอังคารที่ห้าพฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นวันทำการศึกษาวิชาอายตนะยมกะการสี่ปุคโลกาสะ เปิดหนังสือไปที่หน้า สองร้อยสามสิบหก วันนี้เราจะศึกษาอนุโลมะในอนุโลมะปุจฉา คู่ชิวหากับธรรมา สันนิษฐานชิวหากำลังเกิด สันนิษฐานเป็นการหนึ่งปุคโลอนุอนุโลมะใน สังสยะท่านแรกแต่ธรรมาไม่เคยเกิด เป็นการสองปุคโลปัจจนิกนัย สังสยะท่านที่สองธรรมาก็เคยเกิดเป็นการสองปุคโลอนุโลมะใน เราจะเริ่มต้น หาองค์ธรรมกันที่สันนิษฐาน สันนิษฐานชิวหากำลังเกิด ก็ต้องเป็นภูมิที่ชิวหาเกิดได้ และขาเกิด ชิวหาเกิดที่กาม ขาเกิด นะสันนิษฐานหาองค์ธรรม ได้มาเป็นกามขาเกิด นะจากนั้นสังสยะท่านแรก ซึ่งต้องการองค์ธรรมที่แต่ธรรมาไม่เคยเกิด จำไว้เลยว่าระดับธรรมาเนี่ย ถ้าอายตนะอื่นเกิดได้ธรรมาเกิดไม่ได้เนี่ยไม่มี ดังนั้นวิสัชนา ของหมวดแรกจึงไม่มีนะหมวดแรกไม่มีวิสัชนา ก็เต็งก็ตกเป็นหมวดหลังหมวดเดียวซึ่ง ตอบคำเดียวแปลคำเดียวว่าอามันตาใช่ องค์ธรรมของอามันตาก็คือองค์ธรรมเดียวกันกับ สันนิษฐานบทยังไงอย่างนั้น สันนิษฐานได้องค์ธรรม ตามสังสยะ ได้องค์ธรรมตามสันนิษฐานทุกประการแบบนี้เนี่ย เราจะวิสัชนาว่าอามันตาแปลว่าใช่ทุกคู่ไปนะ ได้องค์ธรรมกามขาเกิดกำลังเกิดในกามมีชิวหาเกิดได้นะ ก็ปุสี่ผลเสขะบุคคลเบื้องต่ำสอง อันมีชิวหาเกิดได้ซึ่งกำลังเกิดในกามภูมิ ที่เรียกว่าอุปาทขณะสมังคีของกามาวจระปฏิสนธิจิตสิบเจตสิกสามสิบสามกามชกลาภสามเจ็ด กับกามภูมิสิบเอ็ด อ่านพร้อมกันนะ ยัสสะยัตถะชิวหายตนังอุปัชชติ ตัสสะตัตถะธัมมายตนังอุปัชชิทาติ ชิวหายตนะกำลังเกิดแก่บุคคลใดในภูมิใดธัมมายตนะก็เคยเกิดแก่บุคคลนั้นในภูมินั้นใช่ไหม วิสัชนาอามันตาใช่ องค์ธรรมของสันนิฐานบทและสังทยบทได้แก่ปุถุชนสี่ผลเสกะบุคคลเบื้องต่ำสองอันมีชิวหาเกิดได้ซึ่งกำลังเกิดในกามภูมิ ที่เรียกว่าอุปาทกนสมังคีของกามาวจระปฏิสนธิจิตสิบเจตสิกสามสิบสามกามชกลาภสามเจ็ดกับกามภูมิสิบเอ็ดสาธุ